ในหนัง Exhuma ทำไมไม้ที่เปียกน้ำถึงสามารถพิฆาตเหล็กที่ติดไฟได้ คลิปนี้เดี๋ยวมีซินแสมาตอบให้ค่ะ พอดีเมื่อวานเพิร์ทไปตรวจดวงกับอาจารย์ไก่มานะคะ ซึ่งแกก็เป็นซินแสด้านดวงจีนแล้วก็ฮวงจุ้ยพอดี เราก็เพิ่งไปดู Exhuma มาด้วยค่ะ ซึ่งเขาก็ชมว่าดีมากๆ เพิร์ทก็เลยขอความรู้มานิดหน่อย เพราะว่าก็สงสัยส่วนตัวเหมือนกัน คือในธาตุทั้ง 5 นะคะ แนบชาร์ตไว้ให้ตามนี้ มันก็จะมีเรื่องของการก่อเกิดแล้วก็พิฆาตของธาตุ ซึ่งถ้าเราดูตามชาร์ตมันจะเป็นแต่ละตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าในหนังอ่ะเขาเล่นจับคู่กันไง ไม้ที่เปียกน้ำกับเหล็กหรือว่าทองที่ติดไฟ เราก็เลยแบบอ้าวแล้วทีนี้มันยังไงต่อล่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์ไก่อธิบายให้ฟังนะคะ
ทองมันจะพิฆาตไม้ ทีเนี้ยต่อมาปุ๊บพอไม้มันแช่น้ำไปแล้วอ่ะกลับกลายเป็นว่า ไม้มันจะแข็งแรงขึ้นมามาก แล้วทองอ่ะมันถูกถ่ายน้ำมาอย่างเงี้ย ทองก็อ่อนแอทองจึงไม่สามารถพิฆาตไม้ได้
อ่า
นี่จึงเป็นข้อความที่ว่าไม้แช่น้ำแกร่งกว่าทอง
อ๋อ แล้วเขามีไฟด้วยอย่างเงี้ยทองเขา อยู่กับไฟ
เมื่อทองอยู่กับไฟ ปกติทองแพ้ไฟ แต่ถ้าไฟเนี่ยมันเหมือนกับว่าหลอมทองพอดีอะทองจะเปล่งประกายและทองจะมีคุณค่า
อ่าฮะ อืม
นี่แหละ
อ่าแต่ตัวสำคัญอยู่ที่ทองอยู่ดีเหรอ
ดังนะ ใช่ คือทองอ่ะ
อ่าฮะ
โดยปกติทองจะแพ้ไฟ แต่ทองเมื่อไม่มีไฟมันจะเปล่งประกายไม่ได้ เช่นอย่างอันเนี้ยเอายกง่ายๆแล้วกัน ทองอ่ะ เช่น ทองเม็ดเนี้ยคือทองเล็ก ทองเล็กเมื่อมีไฟขึ้นมา เมื่อมีไฟอย่างเงี้ยขึ้นมา มันจะกลายเป็นไข่มุก
อืม
เข้าใจยังไข่มุก นี่ทองคือเพชร
อืม
เพชรจะส่องสว่างได้เมื่อมีแสงไฟลงมา ชิง
อ่า
นั่นแหละคือคำว่าทองจะมีคุณค่าเมื่อมีไฟ
อ่า
ดังนั้นไฟจึงทำให้ทองสกราวได้
อ่าฮะ
นี่คือสูตรของมัน
โอเคก็คือทองที่อยู่ในเรื่องก็คือตัวดาบเนาะมันก็จะแข็งแรงขึ้นเพราะว่า
ใช่มันมีไฟมาหลอม
มีวิญญาณของ ซามูไรอยู่อ่า
ถูกต้อง
โอเค
ทำไมไม้จึงแข็งแกร่งกว่าทอง ก็เพราะว่าไม้มันแช่น้ำอยู่ เมื่อไม้มันแช่น้ำปุ๊บ ทองจึงระบายออกมาเป็นน้ำ และทำให้ไม้มันแข็งแกร่งขึ้นจนทองไม่สามารถพิฆาตได้ นี่คือธาตุที่มันตีกลับ
อืม
ประมาณนี้
ลึกล้ำมาก